ดูบรรยากาศควายกินหญ้าจ้า พามาถ่ายทำให้เบิ่งความแห้งแล้ง หญ้ากำลังเปลี่ยนสี หญ้ากำลังเปลี่ยนสี เฮาก็เลยปล่อยควายเข้ามากินหญ้าจ้า บ่มีน้ำหด ฝนบ่มา ถ้าเฮาสิจ่งไว้ ก็คือว่ามันแห้งตายเนาะ ปล่อยควายเข้ามากินซะก่อน ถ้าฝนมาเดี๋ยวเฮารักษาไว้ใหม่ มันก็จะฟื้นโต มีน้ำใส่ปุ๋ยก็จะฟื้นโตมาใหม่นะคะ คือหญ้าไนที่ปลูกนี่คือหญ้าไนนะคะ แต่มันตายแล้งเนาะ พามาเลี้ยงควาย <laughs> ขำตัวเองนะ ขำตัวเอง เว้าไทยบ่ถ่อง <laughs> เว้าไทยบ่ถ่อง พูดไทยไม่เก่งนะคะ <laughs> พามาดูควายกินหญ้า แห้งแล้งสงสารสัตว์เลี้ยงจ้า ทางบ้านอื่นเมืองอื่นเพิ่นตกแล้วเด้ฝน จังหวัดชัยภูมิโดยเฉพาะวงเล็บอำเภอแก้งคร้อนะคะ <laughs> กำลังเจอภัยแล้งอย่างหนัก ปลูกหญ้าก็แห้งตายเสียหาย ปลูกประมาณ 2 ไร่ บ่ยังบ่เกิด บ่มีน้ำเนาะ ฝนบ่ตกแล้วก็น้ำบาดาลสูบบ่ขึ้นเนาะ กำลังเจอสภาวะแห้งแล้ง ถ่ายทำหม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้เบิ่งจ้า ผู้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะ คนที่ไปอยู่ทำงานทางไกลบ้านก็อาจจะคิดถึงบ้าน บรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศตามอีสานบ้านนอก ท้องทุ่ง ผู้ไปเฮ็ดงานเมืองนอก เพื่ออยากคิดฮอดบ้านเนาะ ได้เบิ่งคลิปก็คิดถึงบ้านเด้ นี่คือบรรยากาศนะคะ ฝั่งทางนี้ปลูกใหม่ ปลูกใหม่อยู่ฝั่งทางนี้ประมาณไร่หนึ่งนี่ สิยังอยู่นี่ เพราะว่าตอนที่ปลูกน้ำมันสูบขึ้นอยู่เนาะ นี่คือหญ้าแพงกุลาปลูกใหม่จ้า น้ำช่วงนั้นมันยังสูบขึ้นอยู่ เฮาได้ปล่อยน้ำใส่เนาะ มันก็เลยซุ่ม แต่ว่าก็เริ่มเหี่ยวเริ่มเหลืองเด้ ถ้าฝนบ่มาจักเดือนหนึ่งคือสิไปกันเบิด ตัวน้อยๆ นี่ปล่อยลงมา <laughs> ปล่อยลงมาให้กินตัวเดียว ตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อยนะ ปล่อยเขาลงมาหาเล็มกินฟาง เขาตัวน้อยเขาลอดรั้วได้ เว้าง่ายๆ เขาลอดรั้วได้ เขาบ่ย้านลวด เขาก็ลงมาหากิน ตรงนี้คือหญ้าแพงกุล่าปลูกใหม่ มีน้ำปล่อยใส่ทีแรกมันเลยยังเขียว แต่ฝั่งทางนี้น่ะ น้ำบ่พอแห้งตายเนาะ หญ้าในจ้า ปกติจะงามเขียวเอ็นๆ เต็มทงเด้ เจอสภาวะภัยแล้ง แล้งมากก็เลยเป็นสภาพนี่แหละจ้า ดงทองฟาร์มก็บ่เคยเลี้ยงควายจ่อยเลย ปกติควายจะอ้วนท้วนทุกตัว ขณะนี้ก็จะเริ่มผอมเนาะ น่าสงสารควายอยู่ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเต็มที่ล่ะ อาหารเม็ดเฮาก็ซื้อมาให้กิน อาหารเม็ดก็แพงเด้ สอบละ 400 กว่าบาท แต่ก็สงสารเขาเนาะ อาหารเม็ด ตอนเย็นจะกินอาหารเม็ด กินฟางนะ ยามเว็นก็พอเล็มหญ้าได้ก็เล็มเนาะ ชีวิตคนเลี้ยงสัตว์เนาะ รู้ตนอยู่ รู้ตนว่าแล้งคักหลาย บ่มีหญ้าให้กิน บรรยากาศ บรรยากาศ มื้อนี้ก็ครึ้มเด้อจ้า วันนี้อากาศก็ครึ้มครึ้ม ฟ้าฮ้องทางไกลอ่ะ เหมือนว่าฝนตกทางไกล แต่มาไม่ถึงเราประมาณนี้เนาะ อากาศครึ้มครึ้ม เหลียวไปทางใดก็ครึ้มครึ้ม บ่แดดเด้ ได้ยินเสียงฟ้าครึ้มๆ อยู่ แต่ว่าอยู่ไกลอ่ะ คงจะมาบ่ถึงเฮาประมาณนี้เนาะ มาให้ทีเถอะฝนจ๋า สงสารบ้านเราที แห้งแล้งมาก สงสารเด็กๆ หม่องนอนน้ำก็ใกล้จะแห้ง บ่มีน้ำให้นอนแล้ว น้ำว้า เห็นแม่อยู่ไสก็ย่างหนได้ น้ำว้านี่ อยากเฟียคนน่ะ น้ำว้าเป็นควายน้อยแสนรู้ค่ะ อยากเฟีย อยากใกล้เฮาเด้ อยากอ้อนเฮา เพราะว่าเขาอยู่กับคนตะน้อยเนาะ เคยอยู่นำกันตะน้อยมา ไปหยังมาหยังหลายแท้สันเด้ รถเนี่ย แล่นบึมบั่มบึมบั่มอยู่พี่น้องเอ้ย จะไปใสมาใส แก้วตาน้อย อ่ะ หมาน้อยก็พอหมาน้อยเด้ แล่นมาหยอกควายน้อย ใกล้ควายใหญ่บ่ได้ ควายใหญ่เขาโซน นั่นนั่นนั่น แต่น้ำว้าเนี่ย จะใจดีกว่าหมู่เลย น้ำว้าจะให้หมาหยอก ให้แมวหยอก นิสัยจะต่างอยู่จ้ะ น้ำว้านิสัยต่างหมู่อยู่ อ่อนโยนให้ทุกชีวิต แก้วตา แก้วตาน้อยก็ให้หมาหยอก <laughs> หมาน้อยก็สำคัญเด้เด้ สำคัญเด้เด้ <laughs> สำคัญ เห็นอยู่ไสกระโดดหยอกเขาเด้ กระโดดหยอก อยากหยอกกัน ความน่ารักของสัตว์เลี้ยงนะ ชีวิตคนเราทำความพอใจให้เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะดี ถามว่าความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขอยู่ที่ความพอใจนะคะ เราพอใจสิ่งไหน เราก็จะมีความสุขกับสิ่งนั้นเนาะ นะ หมุนลงไปทางนั้นแหละ บ่มีย่าน ตัวน้อยๆ แน่ๆ บ่าว บ่าว มา บ่าว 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 หมาน้อย ย่านควายบ่กล้ามา ถ้าเห็นควายใหญ่ บ่าว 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 ถ้าเห็นคน บ่าว มา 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 กำลังหมอบมา บ่าว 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 มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเจ้าบ่าว บ่าวเอ้ย บ่าว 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 มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ดีใจหลายเด้ มาฮอดเฮาอะ ดีใจหลาย ย่าน พากันย่าน ไอ้ตัวนี้สร้อยเงินเนี่ย คอมีก้านขาว มีเอฟซีผู้หนึ่งพิมพ์มา คอมเมนต์มาเนาะจ้า ว่าให้ตั้งชื่อให้สร้อยเงินนะ น่ารัก น่ารัก อันนี้ก็เลยตามใจเอฟซีเนาะ คอก้านสีขาว หางกระดอก ปากกระแดน แต่ว่าเก่งเด้ เก่งกว่าหมู่ กวนตะหมู่คู่กับนั่น กวนเขาเด้ กวนเขาเด้ เก่งกว่าหมู่ เก่งกว่าใครทุกตัว บรรยากาศครึ้มๆ นะคะ ดูควายแทะเล็มหญ้านะคะ อย่ากวนกันลูก บ่เอา บ่เอา ไม่กวนเอา ไม่กวนกันได้ไหม อากาศฝนตกไกล ลมโชยมาแบบมีกลิ่นฝน มีอากาศฝนแบบเย็นโชยมาแบบอากาศฝนเลยแหละ แต่มันไม่ถึง แน่ อย่ากวนกัน แต่ตกบ่ถึงบ้านเฮาเนาะ บางทีมันก็น่าเศร้าอยู่เนาะ ท้องฟ้าเดียวกัน แต่ตกไม่เหมือนกันเนาะ เอา อย่ากวนนะ เสียงดังเข้ากล้องแม่ไหม นี่ กวนกันเด้ ไปไสก็ไปนำเป็นฝูงเลย ดงทองฟาร์มใกล้จะเป็นสวนสัตว์แล้ว มันเยอะ แน่ กวนกันน่ะ เก่งกว่าหมู่ เก่งกว่าหมู่ กัดตัวนั้น กวนตัวนี้ เก่งแท้ เป็นแห้งเขาก็แห้งเนาะ ควาย เขียวมั่ง แห้งมั่ง เหลืองมั่ง เขาก็กิน เพราะว่ามันอึดเนาะ เสียงฟ้าร้อง ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ เสียงฟ้าร้องมาจากไกล แต่บ้านเรายังไม่ตกมาถึง ดินก็ยังแห้งเขิบอยู่คือเก่าจ้ะ ถ่ายทำให้ดูความแห้งแล้ง น่าสงสารสัตว์เลี้ยงเรา ทำคลิปให้ดูนะคะ ใครเข้ามาดูคลิปก็ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ฝากซับสไครบ์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องดงทองฟาร์ม คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ขอบคุณเอฟซีทุกคนนะคะ